แล้วกูหันดาบมาว่ะ หันดาบเสียง
กลับกลับหัวกลับหัว นี่ครับพาเสียใหญ่ มา ซื้อแมคโครครับนี่ เอ็ด
เราประกันเลย
ฮะ
ไม่ใจหรอก
อะไรนะ
ครับเราคุณอะไร
ใส่เออนั่น พลาดไป กลับหัวมาได้ไหม นี่ครับอยู่ที่เอ่อเสียเต้ยครับบ้านเสียเต้ยวันนี้ มาจัดสองร้อยรุ่นแปดครับ
อย่าไปอย่าไปเล่นคนเดียว เล่นไม่ได้เดี๋ยวปี ปล่อยก่อน
นี่ครับ มาชมรถหล่อๆครับนี่มาเยี่ยมเอ่อ ยังเกาะเพื่อนว่ายังเกาะ บ้านเกิดครับบ้านเกิดเสียเต้ยครับนี่ เฮ้ย ส้นหมามาบ่
ตาก็เก่งแล้ว
ประสบการณ์เยอะครับรถเสียเต้ย นี่ครับ ก็
นักเด็ก
หนัก
มันเป็นประโยชน์ของ ของอะไรให้ยังเบา
อ๋อ
คิดกันเลย เบิ่งว่าคนจะว่ามันยังบุกโอ้
อยู่ที่ศรีสะเกษครับวันนี้ อยู่ที่ศรีสะเกษเนาะ ก็ พา เสียมาซื้อแมคโครเสียเต้ยครับตอนนี้ก็คุยราคากันอยู่เนาะครับเนาะ เดี๋ยวก็จะต่อรองราคากันคุยเรื่องขนยงขนย้ายครับ แต่ว่าแกก็ลองรถได้ถูกใจแล้วครับถูกใจ ถูกใจก็ไม่มีคำว่าแพงครับ นี่ ถ้าคุณคิดว่าแพงก็แสดงว่าไม่เหมาะกับคุณนะครับผมนะบื้อ พูดได้ดีมากครับ เอฟ ซี แกก็ถอยรถมาครับไม่รู้ว่าจะมาถึงไหม จาน มาหอดปะเอาไปเอาไปโค้ไปกอถ่ายมาเอา มาครับ
เราคนเดียวเลย
แก มา โอ้ วีโว่ครับนี่ตัวใหม่เลยพี่น้อง สวยจัด ตลาดบอก ก็นี่ครับ มันลื่น ปกติต้องเอาโฟวิว จัดซูเปอร์เอ็กซ์ครับอันนี้ มือ เดี๋ยวเราโอนมัดจำให้เขาก็ได้แล้วจะจะได้มีสลิป มีสลิปเป็นหลักฐาน
อาบุญ
เออโอนเอาดิโอนเอา
เรียกไหม
นี่
ผมรู้เรียกนะ
อะ เนี่ยก็อยู่ที่อูปาเต้ครับวันนี้ ไม่มีอะไรอยู่ดูเนาะพี่น้องก็มาซื้อแมคโครครับ นี่ครับ กำลังจะจ่ายกันแล้วครับ จบที่ สองล้านครับนี่
แบบนี้เลยครับ
อันนี้เลยอันนี้เลยไหมป๋า จัดเต็มแล้วนี่ ขาโอนครับ ก็
มาร์คไว้ก็แปดแสนว่าไงครับ
ฮะ
แปดแสนว่าไงครับ
อ๋อไม่ค่อยได้ยินเลยครับเป็นเป็นแสนไม่ค่อยได้ยินเลย
นะ เดี๋ยวบอกซื้อมาหกแสนครับผมให้กำไรสองแสน
โอ้ไม่ไหวครับนี่เสียเต้ยครับ ก็เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราโอนมาจำเสียเต้ยห้าหมื่นนะครับให้ดำเนินเรื่องให้ครับก็ เดี๋ยว วันรับรถแล้วก็จ่ายสดครับงดเชื่อเบอร์ทวงครับ
สามเก้า
ปลาใหญ่ของเราครับ
แต่ว่าถ้าเกิดไปนี้ไม่ผ่านจะคืนสี่หมื่นเพราะว่าผมมันต้องหักให้ค่าเงินการไปให้เขา
แต่มันแต่มันผ่านอยู่แล้วมันแค่นิดหน่อยแค่
ทำอะไรเอาเยอะเนาะ
เออแค่เสี้ยวนี่เอง
คือผมจำก่อนผมบอก
นี่ครับ
คนอื่นเขาไม่ซื้อ
เผื่อเผื่อลูกค้าติดแบ็คลิสต์
ไม่ใช่ครับ
นี่ก็สภาพสวยงามครับ โอ้มืดครับมาก็มืดแล้วเนาะพี่น้อง ไม่รู้จะรีวิวอะไรให้ดูครับเพราะว่ามาถึงก็ มืดแล้วเสียเต้ยแถมเอวด้วยครับเพราะว่าเอวมีขยับนิดหน่อยครับตามชั่วโมงรถเนาะ ก็มีเอวมีเอ่อสลักมุ้งกีพวกของลงของเหลว ของเหลวก็เสียเต้ยเปลี่ยนหมดแล้วครับไฮดรอลิกน้ำมันเครื่องสายตรงไหนที่มันรั่วซึมก็เก็บไปให้บางจุดเนาะ เอ่อรถรถก็ตามสภาพครับขายตามสภาพเพราะว่าแต่ถามว่าตรงไหนเราเช็คแล้วเราก็บอกกับตรงไหนเรายังไม่ได้เช็คเราก็ เราก็บอกเท่าที่เราบอกได้ครับเพราะว่าเสียเต้ยก็เพิ่งซื้อมาเหมือนกัน แต่โดยรวมก็คือโอเคครับจบ จบครับ เพราะว่าซื้อที่ไหนก็ต้องซ่อมครับราคานี้ราคาล้าน นิดๆเนาะ บอกเลยว่ารถรุ่นแปดราคาล้านนิดๆที่ไหนก็ต้องซ่อมครับ ถ้าที่ไหนมีแบบไม่ซ่อมก็บอกผมครับผมจะไปซื้อด้วยครับ มันต้องมีอยู่แล้วเพราะว่ารถไม่ได้ ใหม่อะไรมากมายนะครับเนาะ เป็นการโอนมัดจำกันเรียบร้อยครับ มัดจำไว้ห้าร้อย ไปร้านไหนดีครับวันนี้
ในในหน้าวันนี้เบอร์ตองครับ
ร้านไหนดีวันนี้
ในหน้าเรียกอะไรดีครับ
โอ้
เดี๋ยวพี่ให้มันเบอร์ตองก็พอแล้ว
ไม่ไหวเลยครับ ผมไม่เคยกินพี่กินน้องครับ ผมคนจริงครับ นี่ ก็โอ้ สวยครับสวยจริงแต่ไม่ใช่คันนี้นะพี่น้อง <laughs> อีกไอ้คันที่เราซื้อน่ะอยู่ทุ่งนาอยู่ครับแต่สภาพก็ใกล้เคียงกันแหละ เพราะว่าเราเลือก คันที่จำอยู่แล้วครับ
แล้วตอนนี้เอาอะไรบ้าง เดี๋ยวพี่ส่งรูปบัตรประชาชนกับเบอร์โทรที่อยู่ในไลน์ ไลน์ผมก็ตามเบอร์เลย
เออมีมีเบอร์เสี่ยเต้ยไหม มีเบอร์โทรเสี่ยเต้ยไหมถ้ามี add ไลน์
มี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 ก็รัดเลยไม่ต้องผ่านในหน้า
นั่นแหละไม่ต้องไม่ต้องผ่านผมเดี๋ยวหาว่าผมกินหัวกินอะไรอีก
โอ้มันกินอยู่แล้วพี่
เพราะยังไงยังไงผมก็กินอยู่แล้วสองสามพันน่ะ
ยังไงผมเออ
เออ เออเนี่ยถ่ายถ่ายเอาเลยวะนี่ครับ ถ่ายบัตรประชาชนไว้ครับนี่เพื่อในหน้ากินมัดจำแล้วหนีข้ามไปฝั่งลาวครับ
จะได้ตามตัวได้
ผมเออตายเลยตายจะได้ตามตัวทันครับ อืม
ยังไงพี่ก็ไม่รู้ ที่มันทะลุไปที่ได้แค่พยาน ก็ได้แค่นั้นเลยแค่นั้นแหละนั้นเอาหมดเอาหมดแล้ว
เดี๋ยวเราส่งงวดเสร็จนู่นแหละถึงจะได้กลับบ้านเรา มาไกลครับวันนี้มาซีเกตครับเพราะว่า ก็ไปดูหลายที่มาแล้วเนาะพี่ตีไม่ถูกใจครับผมน่าไปดูมาหลายที่แล้ว
ใช่กันดีครับ
เนี่ยถูกใจไม่ไม่มีคำว่าแพงครับ ถ้าถ้าป๋าคิดว่าแพงก็แสดงว่าไม่เหมาะกับป๋าครับผม
แสดงว่าไม่ถูกใจ
เอาเดี๋ยวรอลุ้นกันครับว่าเราจบกันไหนเดี๋ยวรอติดตามตอนมารับรถนะครับเนาะสำหรับคุณนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเสี่ยเบียร์ ดั้มซิ่งด้วยนะครับสวัสดีครับ